เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ
อ่ะ
วันนี้อยู่กับผมครับบูมจากช่อง Mad Doctor นะครับ แล้วก็คุณอะตอมจากช่องแมสแอนนั่นเองนะครับ วันนี้พวกเรานะครับสองคนจะมาเล่น Minecraft PE เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเอาชีวิตรอด อี พี ที่สองนะครับ จาก อี พี แรกเนี่ยที่ผมได้ทำการไปนรกมาใช่ไหม อี พี พอเราอ่านเสร็จเนี่ยเราเราก็ได้ไปทำการผจญภัย
ใช่
ไปหาหมู่บ้านครับ แต่ไม่เจออะไรเลยครับ ได้แต่ความว่างเปล่ามานี่ โลกแกแตกเลยเนี่ย แล้วก็คุณอะตอมของหายหมดเลยใช่ไหม
มีแต่ขี้กับขี้แล้วก็ได้เขามีแต่ธนูเหลืออันหนึ่งเขาจะเป็น
<laughs>
carry
อะไรเนี่ย
แต่ต้องห้ากับมีในเกิน
โอเคครับ เป้าหมายของคลิปนี้นะครับคือเราจะไปลงนรกกันนะครับ
ต้องได้
ใช่ เราจะไปนรกกันเพราะเราทำบาปใช่ไหม ไปไปไป ไอ้เงาเหล็กมันจากไหนอ่ะอุ้ย
ไปไปไปตรงนู้นไปไปตรงนู้นไป เอาไปเลย
เออ
ทำดาบก่อน
อ่า แต่ว่าเราก่อนที่เราจะลงเหมืองเนี่ยเราต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนใช่ไหม อ่า
อืม ต้องการโล่ด่วน มีของอะไรอีกไหม อ๋อแล้วกูอ๋อแล้วกูกดทิ้งของเฉยเลยเอาแล้วกูก็เข้าเกมใหม่เฉยเลยเอาอะไรกันครับนี่งง
โลกใกล้จะพังแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของไม่ โล่งั้นเอาโล่ไอเอาโล่มาให้เขาเขาจะเป็น carry
อ่าโลอยู่ในกล่อง
หรือบอมฮักฮักที่ carry ได้โล่อะไรดีจะบอก
แค่ที่อะไรใช้โล่เอ็งมัวเนี่ยเอ็งต้องเป็นแท้งสิ
มาเวอร์ carry ต้องมีโล่ไม่งั้นเขาจะบางมากเพราะว่าเขาไม่เขาไม่มีชุดเกราะ เขามีของแค่นี้ เขามีลูกธนูแค่หกดอก
อันนี้คือเหมืองที่เรา
เอา ทำไปเอ้ย
มางานในคลิปที่แล้วใช่ไหมอะตอม
ใช่
งั้นเราก็จะมาหาต่อนะ เพราะว่าเหมืองนี้เรายังหาไม่ครบนะ มันยังมีอีกตั้งหลายจุดเลยที่เราพลาดไป
ตกนึงนะเดี๋ยวเผาฟองก่อน ไม่ได้เผาเดี๋ยวได้แล้ว
เมื่อไหร่เนี่ยมาครับพี อี จะใส่ของมือขวามือซ้ายได้สักทีเนี่ย
อืมรอเป็นห้าปีแล้วเนี่ย
ผ่านไปแล้วสักห้าปี
ในบูม บูมเดี๋ยวเราขอไปตัดไม้เอ๊ะไม่ต้องมันมีไม้อยู่หกอัน เอาทีนี้ เราก็เอาไม้ เอาไม้กระดาษมาใช่ไหม
เป็นอามาดอนไม้ที่เกลือมาก
เอ๊ะยังไม่รู้วิธีการทำให้กัน นี่มัน
เฮ้ย spawn monster
นะ ลงไปหมอ
spawn monster
มาก
อ้าว spawn monster ของ cave spider ตอมมาตอมมาด่วนเลย
อะไรนะ
มาด่วนเลย โอ้แมงมุมถ้ำมันกำลังจะกัดกินเราแล้ว
โอ้
ใช่ปะ cave spider ปะ
ทำไมไปไกลจังเลยเพื่อน
โอ้ชัดเจน cave spider
แล้วไปมืดด้วยนะ โดด
ยเฮ้ย
โอเคบูมเขาเห็นแล้วโอเคแม่ เขาเห็นชัดๆเลย
มาช่วยเขาหน่อยดิเขาไม่เก่งพี
โอ้ my
วี พี เขาไม่เก่ง พี วี พี ในมือถืออ่ะ อ้อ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 แล้ววะ ตีมันสิลูกพ่อตีมัน
มันมีมันมีข้างหลังข้างหลัง
ดาบดาบตีมัน ลาก่อนตามเขาตายเพราะผิด
พิษมันจะทำให้เองเลือดเหลือหนึ่งเหมือนแซนเว้ยที่มันสามารถ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตอบตอบปักไฟปักไฟปักไฟอยู่นี่เจ้าจงไปปักไฟไปปักไฟไม่เอาอ้าวอ้าว
อย่าทำลายยายมันมันยายมันเกะกะ มันเกิดมาแล้วเอาแมงมุมติดยายตัวเองเออชีวิตดีดี ไม่ได้ติดยายตัวเองนี่หว่า ต้องมาทำลายยายก่อนละยายมันเยอะเกิน
อะไร
โอ้ได้ได้เร็วได้บางทีเฉยเลย เอ็งมีที่ขุดปะ
มีดิ
ไม่ขุดมันออกปะ
นั่นสิ
จะเก็บไว้เหรอ
ไม่รู้อ่ะคุณเลยก็ได้
เอา
เพราะเขาทำ
เอาเอาพัง
ฟาร์ม monster ไม่เป็น อ่ะตอนฝากสู้ให้หน่อยแป๊บนึงทุบอยู่
เกียร์ใหญ่อยู่ขอเกียร์ใหญ่ก่อน ขอเกียร์ใหญ่ก่อน
ทำไมมันนานจังวะ
ใหญ่มันเยอะมากเลยเอาไปทำอะไรไม่รู้ ใหญ่ก่อนเอาใหญ่เอาเคลียร์แบบว่าพอให้แบบว่าเราเดินได้ ส่วนที่เหลือเกิดไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าเราจะ
โอ้โหฉลาดมากเลยตอนเขา
ของก็ค่อยเคลียร์แล้ว
เขานึกว่าเขากำลังทุบ spawn monster ไว้แต่จริงๆแล้วเขาทุบไปนี่อยู่
เขามีสี่สิบเก้าสตริงอ่ะเขามีสตริงสี่สิบเก้าคิดดูแล้วกันเยอะขนาดไหน
เอองั้นเราก็เอาไปทำเตียงได้นะเพราะว่าเรามีเตียงแค่เตียงเดียวเราแยกกันนอน
เราก็ทำสปาแล้วไงแต่ประเด็นคือของเขาหายคือเขาแซนมาก
โซแซด
เขามีวิธีที่เร็วกว่านั้นแต่เขาต้องการที่ขุดนั้นเดี๋ยวเขาจะทำ
ที่ผมเขาจะพังแล้ว
สิ่งที่เรียกว่าโต๊ะโต๊ะขาด อันนี้ค่ะโต๊ะขาดตัวนี้ ยังบอกนะว่าไม่พอ ทำคอสโบเพิ่มได้
โอ้ god ที่ขุดเขาพังแล้วเขาเหลือแต่ที่ขุดเหล็กเอาไงดี
ก็ก็ขุดไปดิเผื่อเองจะขุดดูเพิ่มมั้ยล่ะหรือไม่ก็กลับมาก่อนก็ได้
อ่าเดี๋ยวเขาขุดเหล็กอันนึงตอนนี้เจอเหล็กเยอะมากเลย ขี้เกียจลงมาขุดใหม่
เขา เขากลัวว่าคือเขาวิ่งอยู่ดีๆเขาเจอ creeper เจอ <gasps> โอเคไม่ใช่ creeper แต่มันเป็นแมงแมงมุมแต่พูดว่าแมงสาบอะ พูดแมงสาบที่ชื่อก็เสียหมดเลยนะ
คีปสไปเดอร์
มันเป็นแมงมุมธรรมดา
น่ะอะตอมเจอเพชรอีกแล้ว
หรอ
เออ
เดี๋ยวนะแล้วว่าเนี่ย เขากำลังมา โอ้โหบูมมาเจอกับดัก กับดักดักควายด้วย
เหรอ
เออ กับโดนลาวาเมื่อกี้มันเป็นน้ำพาน้ำมันมันพาเขามาโดนลาวาไว้เขาเกือบตาย
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะเขา
คือไม่ไม่
เขาเห็นรูอ่ะรูใต้นี่ไงรูใต้ลาวาโอ้ยรูใต้เพชร เอ้ยลาวาใต้เพชรอ่ะเขาพูดเรื่องของเขาเนี่ย เฮ้ย
สรุปเป็นเป็นเฮตตาลาวาหรือลาวาใต้เพชร
เอ
อุ้ยล้นแรงก็น่ารัก
อ เออสองก้อนเองอ่ะเจอเพชรสองก้อน
รอเอาทักขอขอดิขอดิ
เองจะเอาไปทำดาบใช่ไหม
เออเขามีสติ๊กอันหนึ่งพอดีเลย
ไม่ต้องอ่ะดาบเด็กนี่แหละ รอวันที่เรามี fortune นะตอมรอวันที่เรามี fortune แล้วก็เจอเพชร
อะไรวะ นี่แล้วทำไมเจออู้เหล็กจังเลย
เราเจอเพชรเยอะมากเลยอะครับ
แล้วแต่นายเลย
เดี๋ยวต่อ ต่อทางก่อน
เอาที่นายจะตัดใจ
Sword Art Online Original Skill รู้ไหมว่าตอนนี้
ตกลงมาเลยแล้วกัน
อาร์ โอวีกำลังกินเงินของคุณไปแบบไม่รู้ตัว โดยการเอาแอนิเมะ มาล่อ
แล้วก็เป็นสาวอนิเมะเองที่ช่วยไม่ได้
ไม่ มันช่วยได้
เองมาเป็น
ความผิดมันเป็นของ อาร์ โอวี
เองอะเอง
เขาเอา skin ที่มันสวยเกินไป มาขาย
ใช่แล้ว
โอ้ยตอนผิดโคตรเยอะเลย
คือมันสวยเกินไปหรือว่าเองมันชอบกระโปรงของอาซึนะ
<laughs> อะไร ไม่ใช่เออ skin มันสวยไง skin มันสวย
หรอหรือว่าชอบกางเกงในของอาซึนะ
อะไรอะตอบพูดอะไรเออ
เรารู้ว่าอะไรคิดอะไรคนนะเอาวีนะก็บอกอยู่ว่าได้เห็นกางเกงในของอาซึนะ
ไม่เราจะตัดฉากนี้ออกไป <laughs>
ก็อย่าตัดดิให้ ให้มันไปขำๆดิโยอย่าอย่าทำอย่างนี้ดิบูมไปขำๆ
ไม่ เราจะตัดออกไป ของเองไม่หายนี่ อะตอบเร็วเหล็กเขาต้องการเหล็กเอ้ยเขาต้องการไม้เองไปหาไม้มา
ไปดูกัน
เองใช้ไม้หมดเลยอ่ะ
อยู่ในกล่องเอาไปดูไป
เขาต้องการแค่สามอันเว้ย
เอ๊ะทำเทียบกันอะหายไปไหนหมดอะเขาไม่เจอตะปิงเลย
เองอยู่ในกล่องไงเองตาฝาดปะเนี่ย ตาถั่ว ตาถั่วจริงๆเลย ทำเตียง
ไหนอะไม่เห็นมีในเลยในกล่อง
ทำเตียงสีฟ้า ครับ
มามามากระเดาสีฟ้าเราสีแดงไป
ไม่เอาเองก็เตียงสีเตียงสีแดงเองไปย้อมสีดิมันย้อมได้เองอยาก เขาขี้เกียจเขาไม่อยากเสียไอ้นี่ไปเยอะ
เอาเอา เองก็ได้เอาว่าสกินเขาสีแดง เอวว่ะ
เขาได้เตียงสีฟ้าอ่อนมาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่รู้นะว่าคราฟได้เปล่า
ไม่ไงเหรอ
ดูนี่ไงคราฟได้
เอ๊ะ ยิงไงมันดีป่ะ
ชึบ ชึบชึบชึบแล้วก็เก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ อ่าแล้วจากนั้นเราก็จะมีเตียง จะนอนไงวะ นอนได้ละ
มึงนอนไหนน่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก
โอ้ มึงมึงนอนนี่มึงไม่หนวกหูเลยเหรอบู
<laughs> ไม่อะเอ้ย พอดีว่าพี่มันฉลาดพี่รู้ว่าจะทำไงเตาเผาที่ดีที่สุด มันเอาไปเผาแร่ อ่าฉลาดจริงเลยต้องขอบคุณนะครับพี่เพชรที่ส่งสูตรการคราฟเตาเผานี้มาให้ แหมมันใช้ได้ดีจริงๆเลย นี่ไงเตาเผาแร่ตอมเขาได้แล้ว
เราก็แค่เตาเผา บอกว่าเดี๋ยวไปหาเตาเผาไอ้นี่ก็ได้เตาเผาเผาเนื้อจะได้เผาเร็ว
ก็ไอ้นี่ไงเองก็ครับนี่อันนี้เตาเผาแร่
ก็นั่นแหละนั้นเป็นเตาเผาแรกถูกปะล่ะเอาหมวกเนี่ย
เหล็กอยู่ไหนหมดอะตอมเองเอาเหล็กไปไหนหมดฮึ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 
เอาไป เผาเนื้อก็ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาแป๊บนึงเขาจะไปนรกเขาจะไปนรก
เราต้องมีเตา
เขาจะไปสัมผัสความแหลก
ไม่ไปด้วยอืมไม่มีนักบุ๊กไปไม่ได้ ต้องมีโลคา จากคลิปที่แล้ว ลงมันไม่น่ากลัว ว่าผม รวยเลยอ่ะ
เจอเพชรอีกแล้ว
มึง นั่น เงิน
เออถ้ามีคนคนหนึ่งมาเห็นคลิปนี้เขาจะพูดว่าอะไรนะ โอ้เพชรหนึ่งก้อนไวก็
ก็ออฟเพชร ก็ออฟไดมอนด์
แค่ แค่หนึ่งก้อน
ก็ออฟลุงตู่นอนนอนเถอะ
เยอะจังวะ อืมเขายังไม่พอใจเขาจะขุดเหล็กไปเยอะกว่านี้ โอ้เหล็กโคตรเยอะเลยอะตอมเรารวยเหล็กแล้ว
ทำไมบ้านแลดูมืดๆวะ
อะตอมเอ็งกำลังสร้างขยะ เออ เอาไป อ่าฮะ
มันไม่สวย
เฮ้ยเพชรเขาหายไปไหนหนึ่งอัน
หายไปไหนหนึ่งอันแล้ว
เออ
อ้าวมันเหลือแค่อันเดียว
อะตอม พูด ไม่สิมันหายไป
อะไร
เพชรหายไปสองอัน
อ๋อเหรอ
ชูดาบขึ้นมาสิ
เขาไม่มีดาวเขามีแต่ดาบหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
ชูดาบขึ้นมา
เอาให้ผมขอกดดาบนะ ไอ้นะเขาบอกกดขนาดไว้นึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง นะ โอเค ไอ้สัตว์เลยกี่กี่งอนต้องตีไปจังนะคนอะไรครับ โอเคได้ถือมาละ เอาของนี่จะเป็นใส่นี้หมด
เออเอาขยะมาใส่ในตัวเขาทำไมในกล่องเขาทำไม
ใส่เดียว
เติมเลยขยะ
ไม่ใช่ของดีๆเข้าไปเขาเลย
พอจะมีไม้ไหมป้าตอมเองเอาไม้เข้าไปหมดเลยอ่ะ
ก็ให้ไปแล้วนี่ประตูไม้
งั้นเขาขุดจากตรงนี้ก็ได้
เขาจะขุดทุกที่ที่เราสามารถเข้าบ้านเราได้ เขาจะขุดทุกที่ที่เราสามารถเข้าบ้านเราได้โอเคป่ะ
ไม่โอเคอ่ะ
แล้วเขาก็จะวาง พูดมากว่ะ
หุบปากไป อืมเอาตอนเองเข้าไปนรก
และ
เองเข้าไปนรกให้หน่อยดิ ในในนั้นมันมีไม้น่าสนใจอยู่อ่ะ
ฟ้าสีฟ้าหรือสีแดง
สีฟ้ากับสีแดงอยู่ในนั้นสองอันเลยไปไปเอามาหน่อย
มันเขาไม่เขาไม่เจอสีแดง
มันอยู่ตรงทางสุดเลยอะไป
หลบดิหลบหลบ นี่มาเองเหอะ
แมวไปให้หน่อย ไปให้หน่อยอะตอมเหงาปะเนี่ย โอ้โห อะตอมไปเร็วไปให้หน่อย
ตรงบ้าน ไปมาหาเราได้ไง
โอ้โหเป็น เพื่อ
แล้วบอก หนูไม่บอกว่าของดี
โอ้ไม่
แค่เดินย่อแล้วเดินผ่านแค่นั้นน่ะ
ไม่เว้ยคือคนบ้าเลยเขาจะทำเงี้ยเนี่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 ยอันนี้สมมุตินะเขาจะลงไปเนเธอร์เว้ย เนี่ยเพื่อ แทนที่เราจะเดินอย่างนี้นะเว้ยแทนที่เราจะเดินเนี่ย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 มาถึงปุ๊บเดินลงไปเดินลงไปปุ๊บเนี่ยต้องมาโดนไอ้เนี่ยทุบเนี่ยโอ้ย เยี่ยมไปเลยเขาจะ
มันคือความสุขทางใจ มันคือความสุขทางใจ
เข้าไปเอาของให้เขาด้วยไปเอาไม้นั้นให้หน่อย
ไม่เอาไม่ให้ไม่ไปเอาไอมันอันตรายเดี๋ยวเสียงมันกระตุก
ไม่แป๊บเดียวมันมันไม่มีอะไร อะต่อไปให้หน่อย
คำสีว่าว
ไปหน่อย
เออเมื่อคำสีว่าวแล้วเนี่ย
โอ้ ย
เออคำสีว่าว ไอ้เจ้าเป็นคนดูแล บอยเจ๊ อะไรแต่อายคนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเพลงมัน เออลืมไปเขาไม่มีที่เขาไม่มีอ๋อไม่มีขวาน
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เดี๋ยว
แมกมาบล็อก
เมื่อก็วันพันแมน
กระตุกเสียงมันโคตรกระตุกเลยตอนเนี้ยกระตุก
อ่าเขาโตมาส่วนหนึ่งของโลกเลยว่ะ ฮัลโหลช่วยด้วยเขาตกลงมาข้างล่าง ไม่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  ไอ้เจ้าเล่นเถอะเขาอันตรอันตราย
จุดที่ไหนเดี๋ยวตอม
ตัวอะไรตีวะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ยอะตอมมาอะไรเนี่ย
ให้มันปลอดภัยขึ้นไงบัดดี้
อืมบ้านปลอดภัยมากเลย
บ้า
บ้านเราจะปลอดภัยมากเลยถ้าไม่มีนายอยู่เนี่ย
เฮ้ยบูมปิดคลิปเถอะไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงขอตกแต่งอะไรนิดหน่อย โอ้โอ้โอ้
ก็จะมีค่ะ
โอ้โอ้
เออหาเถอะได้เบอร์เบอร์นึง นี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรีบรีบปิดคลิปนี้บูมกูใจนี่แหละเราได้กับน้องบน
เขาจะเกาะเขาจะพังแล้ว
ปิดคลิปเถอะเร็วๆขอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้
ไปไหน ไปทำไม นี่ไม่ บูมปิดคลิป
ได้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 
จริงเนี่ยเนี่ย
ยังยังยัง
เร็ว เอ้ยกูมีกิจวัตรประจำวันเว้ย
มา มาโอ้ยเจ็บเจ็บ
เอาเองไปกับตาม เอาไปกินเถอะ
ไปไปไป คือคือคือเพื่อ ทำ
แล้วซอมบี้เข้าหน้าบ้าน
อ่ะอันหนึ่งนะ อ่ะ นี่นี่นี่ ทำไงวะ หนึ่ง เรื่องตรงนี้ก่อน อ่ะจึ๊บจึ๊บ เงยหน้าขึ้นฟ้าอ่ะตอบเร็วจะปิดไหม
เป๊ะ
เร็วเร็ว นั่นไงเขาเห็นเต็มตาเลยเพชรสองอันของเขาไปอยู่กับเองอะตอม
ไม่มีไม่มีแต่ดอกไดมอนด์
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย โอเคก็ อะตอม โอเคครับสำหรับที่นี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็นะไออะตอมมันขโมยเพชรผมไปแล้วต้องประมาณสองเม็ดแน่ เออ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ see you จุ๊กรู